สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ FirstMall อีกครั้งนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้พื้นฐานและการปรับปรุงเกี่ยวกับ SEO ค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปรอติดตามชมกันค่ะ SEO คืออะไรคะทุกคน SEO นะคะให้พูดง่ายๆสั้นๆนะคะ ก็คือกระบวนการที่จะทำให้เว็บไซต์ของคุณติดหน้าแรกในผลการค้นหานั่นเองนะคะ อย่างเช่น search ลงไปใน Google search ลงไปใน Yahoo หรือว่าในอื่นๆนะคะ อันนี้เรียกว่าการ search เพื่อให้เราติด SEO นะคะ หากใครยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะ อย่างสมมุติคุณต้องการค้นหาคำว่าฝักบัวเกาหลีนะคะ SEO อยู่ส่วนไหนล่ะ SEO คือส่วนนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างฝักบัวเกาหลีติดคำว่าโซสโตนนะคะ โซสโตนเป็นสินค้าชนิดหนึ่งเป็นฝักบัวหินเกาหลีก็คือติดคำว่าโซสโตนหินเกาหลีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ SEO นะคะ keyword คำว่าโซสโตน ฝักบัวเกาหลี อันนี้ติดคำว่าฝักบัวเกาหลีนะคะ อันนี้เป็นต้นนะคะเกี่ยวกับ SEO ซึ่งอันนี้แหละค่ะเรียกว่า SEO นะคะ แล้วเราจะปรับปรุง SEO ให้ดีได้ยังไงล่ะ อันดับแรกนะคะ ให้คุณเข้ามายังเว็บไซต์ของ FirstMall นะคะ จากนั้นนะคะ ให้คลิกไปที่แคตตาล็อกและเลือกสินค้านะคะ สินค้าที่คุณเคย add ไว้นะคะ เราจะมาปรับปรุงสินค้ากันค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปในสินค้าของคุณเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วอันนี้เป็นสินค้าที่เราเคยเพิ่มไว้นะคะ วิธีการปรับปรุงได้ง่าย ๆเลยค่ะ อย่างเช่น ส่วนที่ปรับปรุงส่วนใหญ่นะคะ เขาจะปรับปรุงส่วนของคำอธิบายนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Meta Description นั่นเองนะคะ ส่วนนี้แหละค่ะที่จะเป็นตัวดึงดูดให้ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจในสินค้าของเรานะคะ เข้ามาอ่านแล้วก็สนใจสินค้าเรามากขึ้นนะคะ ก็คือปรับปรุงส่วนนี้นะคะ อาจจะเพิ่มรายการสินค้าหรือเพิ่มคำหรือเพิ่มข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับสินค้านั้นก็ได้นะคะ เมื่อเพิ่มเสร็จแล้วให้กดบันทึกนะคะ จากนั้นมาเลือกตรงคำว่า SEO ค่ะ ซึ่ง SEO เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นส่วนที่จะไปอยู่ในหน้าแรกของ Google นะคะ หากเราทำให้ข้อมูลของสินค้าของแบรนด์ของคุณ หรือว่าในธุรกิจของคุณเนี่ย มีคุณภาพจาก keyword นะคะ อย่างเช่นจิ๊บเดอะจิ๊บนะคะ เมื่อกี้เราได้ปรับปรุงชื่อรายละเอียดสินค้าไปแล้วนะคะ ก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ หากเราทำดีๆ ตรงนี้ก็จะไปติดหน้าแรกของ Google ได้นะคะ ซึ่งข้อดีของการที่ SEO นะคะ ไปติดในหน้าแรก Google ก็คืออย่างสมมุติถ้าคนไปค้นหา keyword ใน Google คำใดคำหนึ่งแล้วสินค้าของเราขึ้นมายังหน้าแรกนะคะ จะทำให้คนเข้ามายังเว็บไซต์ของเรา แล้วก็เลือกซื้อสินค้าของเราได้ง่ายขึ้นนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ให้กดบันทึกให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้มาคลิกคำว่าเว็บไซต์เริ่มต้นและคลิก SEO ต่อได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราคลิกนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ Online Store นะคะ Online Store นะคะ อันนี้เป็นหน้าที่เกี่ยวกับเว็บไซต์ของคุณนะคะ ก็คือเราจะมาสอนวิธีการปรับปรุงเว็บไซต์ของคุณด้วยหากใครที่มีเว็บไซต์อยู่แล้วนะคะ โดยใช้โปรแกรม FirstMall ไปก่อนหน้านี้ที่เราสอนนะคะ สามารถปรับปรุงเว็บไซต์ของคุณให้ดีและสวยและโดดเด่น ขึ้นมาได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะเราเคยสอนไปแล้วเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์นะคะ ใน Google เองใน Facebook เองหรือใน Instagram เองนะคะ อย่างอันเนี้ยหากอยากจะให้ SEO ของคุณไปติดหน้าแรกนะคะ คุณก็ต้องปรับปรุงเว็บไซต์นะคะ ให้ดูดีและมีมาตรฐานดีเยี่ยมค่ะ ก็ปรับปรุงธีมนะคะ ปรับปรุง headline นะคะ หรือปรับปรุงข้อมูลอื่นๆสินค้าของคุณได้เลยนะคะ หรือว่าจะปรับเปลี่ยน template นะคะ cover page หรือว่า layout ต่างๆ ได้เลยนะคะ เมื่อคุณปรับปรุงเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกด save นะคะ จากนั้นนะคะเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะ หรือพื้นฐานข้อมูลเกี่ยวกับ SEO แล้วก็การปรับปรุงนะคะ ทางเว็บไซต์ รวมไปถึงข้อมูลสินค้าเพื่อให้ผลิตภัณฑ์และสินค้าของเรานะคะ ติดหน้าแรกใน Google หรือเรียกว่า Search Engine Optimize หรือ SEO นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ